พี่แอล Journey
สวัสดีครับพี่แอลครับวันนี้พี่แอลจะไปไหนคะ
พี่เอสจะไปวัด
ไปวัดไปทำอะไร
ไป
ไปทำบุญนี่วันนี้เราจะไปถวายพระไตรกัน
ทำบุญ
อ้าวไม่สนใจไปเลย
อ๋ออันนี้มันถลอก
อ๋อ อาถลอกขาแล้วเนี่ยนี่คืออะไรที่พี่ถืออยู่เนี่ย นี่คืออะไร
นี่คือ
ผ้าไตร ถือดีๆค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะไปทำบุญกันเพราะฉะนั้นเราจะต้องไปซื้อข้าวซื้อดอกไม้ซื้อทุกอย่างไปถวายพระกัน นะครับ พี่แอลจะขับรถเหรอ พี่แอลครับพี่แอลทำอะไรอยู่ ขับรถก็ต้องมองข้างหน้าสิคะ เลี้ยวซ้ายด้านไหนจำได้ไหม ไม่ใช่เลี้ยวซ้ายด้านไหนเลี้ยวซ้ายด้านนั้นเลี้ยวขวาแล้วครับ โอเคเว้ยโอเคตรงไปก่อน และนี่ก็คือเรากำลังจะเดินทางไปทำบุญด้วยกัน ซึ่งวันนี้ก็ อากาศดูค่อนข้างที่จะขมุกขมัว และวันนี้เราก็เลยจบกันที่เซเว่นอีเลฟเว่นตามเคย เหตุผลเพราะว่าวันนี้ฝนจะตกนะครับกลัวว่าถ้าแวะไปที่ที่เราเคยไปซื้อกับข้าวทุกครั้งเนี่ยจะไม่เปิดครับ ก็เลยได้แบบนี้มายังไงก็อนุโมทนาสาธุไปก่อนนะครับพี่แอลขา พี่แอลขับรถใช่ไหมสตาร์ทรถหรือยัง โอ้โหอย่างแรงมองข้างหน้าด้วยสิครับ ตามนี้เยอะเยอะเยอะโอ้โหขับรถแบบของจริงวางเท้าของจริงเลยเหรอครับน้องแอล บีบแตรได้ไหมล่ะ โอเคโอ้โห สนุกขนาดนั้นเลยแหมรถคันนี้มันติดไม่ได้ลูก พวงมาลัยอันนี้ต้องใช้กับในส่วนของพลาสติก พลาสติกที่เป็นพลาสติกใสพลาสติกมันซึ่งรถบางยี่ห้อก็ใช้ไม่ได้แต่จริงๆแล้วเนี่ยอันนี้ติดกับกระจกได้นะครับ ละ และเราก็มาถึงแล้วนะครับ นี่วันนี้มีคนมาเยอะเหมือนกันนะมาทำบุญ ได้ครับ โอ้โหพี่แอลเลี้ยวรถอย่างฟิน นี่เลยเดี๋ยวเราจอดกันตรงนี้เลยหน้าหลวงพ่อ ที่เราเคยมาไหว้กันประจำ ฟื ถอดรองเท้าก่อนครับ ถอดรองเท้าลูก อ่ะคราวนี้พี่เอาเลือกลูก เลือกอันไหน เลือกอันนั้นเหรอ เอาอันไหน โอเค ถือไปเลย
ไม่น่ะ
ไม่หนักครับ
จะทำของพระหรือ
โทษนะครับ พี่เอายังไม่ได้ใส่ซองเลย แต่ว่าใส่ นั่งสิ
นู่นนู่นนู่น
นั่งสิ นั่ง
เดี๋ยวชนเขาลูกเดี๋ยวชนเขา อืม
เลยเขาไม่ไหวด้วยกู เอวะเมวะอิโต เปตนังอุปกปปติอิทิตังปะทิตังตุมหัง ขิปะเมวะ สมิจจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปัณณะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา สุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง ภาลังรัตนาตยานุภาเวนะรัตนาตยเตชะ คุณพระธรรมและคุณพระอริยสงฆ์พร้อมทั้งอานิสงส์แห่งบุญกุศลบุญที่โยมทำในวันนี้จงเป็นเหตุปัจจัยหนุนนำให้โยมทุกๆท่านประสบแต่ความสุขสิริ สวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผลในจตุพรชัยทั้งสี่มีความสุขกายสุขใจแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายใดๆทั้งปวงด้วยเถิด
สาธ
โชคุดีมั่งมีสีสุขทุกท่านนะ
สาธุเสร็จแล้วค่ะ
ใน
เดี๋ยวพี่อาจจะไป
เต็มเลย
เดี๋ยวแม่
ให้
เหรอ
ไปทำให้ไปหามาเดี๋ยวแม่ไปทำเอง เดี๋ยวทำเอง เออเออเดี๋ยวแม่รอ
หัวโดนน้ำมนต์เต็มเลยใช่ไหม
อืม
เลยฟ้องแม่ใช่ไหม
พนมมือด้วยลูก
สติครับรักษาแข็งแรงนะแคล้วคลาดปลอดภัยนะ
ขอบคุณค่ะ
นะไป ค่อยๆค่อยๆลูก ยังเมนาลิคังหัวโตสิกตาหัวโตยาตาโยขอให้ท่านได้รับบุญนี้กันนะครับ หมดยัง เสร็จแล้ว สวัสดี ห้องกับปานะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ ไปปัก ปักที่ดี รอเทียน โอเค
โดนใจ
<laughs> มากราบพระกับพระ ครับ นะ นี่ข้างล่างอะไรอะลูก
หล่นลงเม็ดแล้วหล่นลงเม็ดแล้วแล้วลูกเด้อ
โอ้โห อาหารปลา กับ ขนมปังรวมกันเลยเหรอ เดี๋ยวเทเลยเหรอ เอาจัดไป ว้าว
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กำลังใจน้องแอลด้วยนะคะ